สวัสดีครับ พี่น้องคริสตจักรแสงสันติภาพศาลาธรรมแสงสันติภาพคลองหลวง รวมทั้งพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่าน พบกับผมอาจารย์สุธีเตชะรักพงศ์ วันนี้ตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เราอยู่ในวันสุดท้ายของเดือนมีนาคม และขณะเดียวกันในเช้าวันนี้เราจะมาศึกษาพระคำ จากพระธรรมเยเรมีย์บทที่ สามสิบหก ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สิบ ซึ่งผมขอตั้งชื่อหัวข้อในวันนี้ว่า เชื่อฟังและทำตาม เราจะมาฟังพระคำของพระเจ้าด้วยกันก่อนนะครับ ในปีที่สี่แห่งรัชกาลเยโฮยาคิม โอรสของโยสิยากษัตริย์แห่งยูดาห์ พระวจนะต่อไปนี้มาจากพระยาเวห์ถึงเยเรมีย์ว่า เจ้าจงนำหนังสือม้วนม้วนหนึ่งมา และเขียนถ้อยคำนี้ทั้งสิ้นลงไว้ เป็นคำที่เราได้พูดกับเจ้าเกี่ยวกับอิสราเอล ยูดาห์ และบรรดาประชาชาติทั้งสิ้น ตั้งแต่วันที่เราได้พูดกับเจ้า ตั้งแต่รัชกาลโยสิยาจนถึงวันนี้ บางทีคนยูดาห์จะได้ยินถึงการร้ายทั้งสิ้น ซึ่งเราคิดจะทำต่อพวกเขา เผื่อว่าทุกคนจะหันกลับจากทางชั่วร้ายของตน แล้วเราจะได้อภัยโทษความผิดบาปและบาปของเขา แล้วเยเรมีจึงเรียกบารุกบุตรเนริยามา เพื่อให้บารุกเขียนพระวจนะ ซึ่งพระยาเวห์ตรัสกับเยเรมีตามคำบอกของท่านลงในหนังสือม้วน และเยเรมีสั่งบารุกว่า ข้าพเจ้าถูกกักตัว ข้าพเจ้าไม่สามารถเข้าไปในพระนิเวศของพระยาเวห์ ฉะนั้นเจ้าต้องเข้าไป และในวันถืออดอาหาร เจ้าจงอ่านพระวจนะของพระยาเวห์จากหนังสือม้วน ซึ่งเจ้าเขียนตามคำบอกกล่าว ของข้าพเจ้าให้ประชาชนทั้งสิ้นในพระนิเวศของพระยาเวห์ได้ยิน เจ้าจงอ่านให้คนทั้งปวงแห่งยูดาห์ผู้ออกมาจากเมืองต่างๆของเขาได้ยินด้วย บางทีคำทูลวิงวอนของเขาจะมาถึงพระยาเวห์และทุกคนจะหันกลับจากทางชั่วของตน เพราะความกริ้วและพระพิโรธซึ่งพระยาเวห์ทรงประกาศเป็นโทษเหนือชนชาตินี้นั้นใหญ่หลวงนัก และบารุกบุตรเนริยาได้ทำตามซึ่งเยเรมีผู้เผยพระวจนะสั่งเขาให้อ่านพระวจนะของพระยาเวห์จากหนังสือม้วนในพระนิเวศของพระยาเวห์ ในปีที่ห้าแห่งรัชกาลเยโฮยาคิม โอรสของโยสิยากษัตริย์แห่งยูดาห์ ณ เดือนที่เก้า ประชาชนทั้งสิ้นในกรุงเยรูซาเล็ม และประชาชนทั้งสิ้นผู้มาจากเมืองต่างๆของยูดาห์ยังกรุงเยรูซาเล็ม ได้ประกาศให้ถืออดอาหาร เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ แล้วบารุกจึงอ่านถ้อยคำของเยเรมีจากหนังสือม้วนให้ประชาชนทั้งสิ้นได้ยินในพระนิเวศของพระยาเวห์ ในห้องเฉลียงของเกมาริยาบุตรชาฟานผู้เป็นเลขานุการซึ่งอยู่ในลานบนตรงทางเข้าประตูใหม่แห่งพระนิเวศของพระยาเวห์ พระธรรมตอนนี้ได้พูดถึงการที่พระเจ้าได้สั่งให้เยเรมีย์นะครับ เขียนคำตักเตือนไปถึงกษัตริย์เยโฮยาคิมและก็รวมทั้งประชาชนชาวยูดาห์ทั้งประเทศ ให้พวกเขากลับใจเสียใหม่ แต่อย่าลืมว่า ขณะที่พระเจ้าได้ตรัสสั่งเยเรมีย์นั้นเยเรมีย์อยู่ไหนครับเยเรมีย์ถูกกษัตริย์สั่งจำคุกอยู่แปลว่าเยเรมีย์ไม่สามารถที่จะออกมาพูดถึงสิ่งที่พระเจ้าตรัสสั่งเขาได้ ดังนั้นเยเรมีย์จึงไปบอกกับบารุกบุตรเนริยาให้ เป็นคนที่เขียนสิ่งที่พระเจ้าตรัสสั่งผ่านทางเยเรมีย์ลงในหนังสือม้วนและให้บารุกเอาสิ่งที่เยเรมีย์ผู้นั้นไปอ่านในช่วงวันเทศกาลอดอาหาร เทศกาลวันอดอาหารเป็นเทศกาลใหญ่ ที่ประชาชนจากทุกหัวระแหงนะครับจะมารวมกันที่วิหารในกรุงเยรูซาเล็ม เพื่อฟังพระดำรัสที่มาจากพระเจ้าเพราะฉะนั้นเป็นวันที่ประชาชนชาวยูดาห์มารวมกันในวิหารในกรุงเยรูซาเล็มเพื่อฟังว่าพระเจ้าจะตรัสสั่งพวกเขาอย่างไรบ้าง ในข้อที่สามได้พูดชัดเจนนะครับว่าพระเจ้าได้สั่งให้เยเรมีย์ทำอะไร ข้อที่สามเขียนดังนี้ว่า บางทีคนยูดาห์จะได้ยินถึงการร้ายทั้งสิ้นซึ่งเราคิดจะทำต่อพวกเขาเผื่อว่าทุกคนจะหันกลับจากทางชั่วร้ายของตนแล้วเราจะได้อภัยโทษความผิดบาปและบาปของเขา เพราะฉะนั้นเราก็เข้าใจว่าสิ่งที่พระเจ้าได้ตรัสสั่งเยเรมีย์ให้บอกกับชนชาติยูดาห์คืออะไรครับก็คือให้พวกเขา กลับใจเสียใหม่หันกลับจากความชั่วร้ายที่พวกเขาทำละทิ้งพระ เทียมเท็จซึ่งพวกเขาเชื่อให้หันกลับมาเชื่อวางใจในพระยาเวห์พระเจ้าผู้เที่ยงแท้แต่เพียงพระองค์เดียวเท่านั้น นี่คือสิ่งที่ เยเรมีย์ได้บอกให้บารุกบันทึกอยู่ในหนังสือม้วนและให้เขาอ่านครับ ส่วนบารุกเป็นยังไงครับบารุกบุตรเนริยา ก็ทำตาม ทั้งทั้งที่บารุกรู้อยู่ว่าสิ่งที่เขาจะทำนั้นอันตรายมาก เนื่องจากอย่าลืมนะครับว่าสาเหตุที่เยเรมีย์ถูกจำคุกนั้นก็เพราะว่ากษัตริย์เยโฮยาคิมนั้นไม่ชอบเยเรมีย์ครับ เพราะว่าสิ่งที่เยเรมีย์พูดออกมานั้นไม่ได้เอาอกเอาใจกษัตริย์แต่เขาพูดในสิ่งที่กษัตริย์ทำผิด เขาไปจี้จุดใจดำของกษัตริย์ดังนั้นกษัตริย์จึงสั่งจำคุกเยเรมีย์ไว้ในคุก ดังนั้น วันนี้นะครับสิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือว่า พระเจ้าได้ตรัสสั่งกับเยเรมีย์ เยเรมีย์ทั้งทั้งที่อยู่ในเรือนจำแต่เขาก็เชื่อฟังและทำตามที่พระเจ้าสั่ง โดยการที่เขาได้สั่งให้บารุก บันทึกสิ่งที่พระเจ้าบอกผ่านเขา เพื่อว่าจะได้ไปบอกกับประชาชนโดยไม่คำนึงถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับเขา แล้วบารุกล่ะครับ บารุกเองก็เชื่อฟังเยเรมีย์ทั้งทั้งที่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นเป็นอันตรายถึงชีวิตครับ วันนี้เราได้รับบทเรียนอะไรจากตัวอย่างทั้งเยเรมีย์และบารุกล่ะครับ สิ่งที่อาจารย์เห็นก็คือว่า เราได้เรียนบทเรียนแห่งการเชื่อฟังและทำตาม หลายครั้งหลายคราวบทเรียนแห่งการเชื่อฟังและทำตามนั้นอาจจะไม่ได้เป็นไป ตามใจของเราที่ต้องการ สิ่งนั้น เราอาจจะไม่เป็นที่ยอมรับของคนรอบข้างก็เป็นได้ แต่ถ้าสิ่งนั้นเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าแล้วเราก็เราก็จะทำตามครับ ผมอยากจะให้เราดูตัวอย่างขององค์พระเยซูคริสต์ ในช่วง ตอน คืนวันสุดท้ายนะครับขณะที่พระเยซูกำลังอธิษฐานต่อ พระเจ้าหรือพระบิดา เกิดการต่อสู้ในหัวใจของพระเยซูว่าพระองค์จะทำตามน้ำพระทัยของพระบิดาดี หรือว่าพระองค์จะทำตามใจของตัวเองก็คือการเดินหนีออกไปเลยไม่ต้องเดินไปสู่เส้นทางบนไม้กางเขน ในพระธรรมลูกาบทที่ยี่สิบสองข้อสี่สิบสองได้เขียนยังไงครับ ได้เขียนดังนี้ว่า ข้าแต่พระบิดา ถ้าพระองค์พอพระทัยขอให้ถ้วยนี้เลื่อนพ้นไปจากข้าพระองค์ แต่อย่างไรก็ดีอย่าให้เป็นไปตามใจข้าพระองค์แต่ให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ องค์พระเยซูคริสต์ทราบว่าหนทางเบื้องหน้านั้นก็คือ หนทางสู่ไม้กางเขนนั่นเป็นหนทางแห่งความตายครับณเวลานั้นพระเยซูสามารถเลือกได้ว่าอยากจะทำตามใจตัวเองก็คือไม่เดินไปสู่เส้นทางแห่งความตายคือเส้นทางไม้กางเขน หรือว่าพระองค์จะทำตามน้ำพระทัยของพระบิดา เพื่อให้เส้นทางแห่งไม้กางเขนนี้สำเร็จ พระองค์บอกว่า ตามใจของพระองค์นั้นพระองค์อยากให้ถ้วยนี้เลื่อนออกไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าให้เป็นไปตามใจของพระองค์เลย ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระบิดา นี่คือ ตัวอย่างที่แสดงอย่างชัดแจ้งว่าพระเยซูคริสต์นั้นเป็นแบบอย่างให้กับเราในการเชื่อฟังและทำตาม พระบิดาครับ ผมชอบเพลงหนึ่งนะครับ เพลงที่มีชื่อว่า ข้ายอมทุกสิ่ง เพลงข้ายอมทุกสิ่ง ได้มีเนื้อเพลงอย่างนี้ว่า ข้ายอมทุกสิ่ง จะเชื่อฟังพระองค์ทุกอย่าง สิ่งใดที่ทรงบัญชา ข้าขอทำตาม เมื่อรู้ว่า นั่นเป็นน้ำพระทัย ผมจึงอยากจะให้บทเรียนในวันนี้นะครับ ที่เราเรียนรู้จากเยเรมีและเรียนรู้จากบารุกว่า แม้ว่าสิ่งนั้นจะไม่เป็น ไปตามอย่างที่เราต้องการ แม้ว่าสิ่งนั้นใจเราอาจจะไม่ชอบ แต่ถ้าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าแล้วแล้วก็ เราจะเชื่อฟังและทำตามครับ เราจะมาร่วมใจกันอธิษฐาน สาธุการแด่พระบิดาที่รัก พระองค์เจ้าข้า บทเรียนแห่ง เยเรมีและบารุกในวันนี้ สอนให้เรารู้ว่า แม้ว่าใจเราอาจจะไม่ชอบ แม้ว่าใจเราอาจจะไม่ต้องการ แต่ถ้าสิ่งนั้นเป็นน้ำพระทัยของพระองค์แล้ว เราอยากจะทำตามเพลงที่บอกว่า พระองค์เจ้าข้า ข้ายอมทุกสิ่ง จะเชื่อฟังพระองค์ทุกอย่าง พระองค์เจ้าข้าโปรดทรงสอนลูก ให้เชื่อฟังและทำตามพระองค์ด้วย โปรดทรงประทานกำลังให้กับลูก เพราะหลายครั้งลูกก็อ่อนกำลังลง แต่ลูกจะมีกำลังที่มาจากพระเจ้าในการเชื่อฟังและทำตามพระองค์ด้วยเถิด ลูกจึงอธิษฐานฝากวันนี้ที่ลูกจะลุกขึ้นและเชื่อฟังและทำตามพระองค์ตลอดไป จึงอธิษฐานทูลขอด้วยความเชื่อในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพร ชีวิตของเราทุกคน ประทานพละกำลังให้กับพวกเราทุกคนในการที่จะเชื่อฟังและทำตามพระวจนะของพระเจ้าตลอดไปครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ